ลงมือแล้วนะคะ จวดจวดจวด
จวดจวดค่ะ
จวดจวดนะคะมื้อนี้สิมาซิมฝีมือเจเด้อจ้า อยู่โอลิมเปียบ่มีกินนะคะ เดินทางมาบ่อย่างไกลนะคะ มากินตำกล้วย
มาใส่ล่ะคะ
มาจากโอลิมเปียค่ะ
อ๋อ มากินถึงใส่อะค่ะ
มามากินอันทางอันติดแคนาดานะคะ มากินอยู่เบลลิงแฮมเด้อค่ะตำกล้วยอยู่อันโอลิมเปียบ่แซ่บนะคะ เจ๊ยังสิเว้าหยังให้ฟังวังเช้าแม่ไอ้ดามันสิพาหนูไปขุดหอยแม่เจ๊ <laughs> มันมีการเถียงหนูอีกแม่เจ๊หนูว่าดา มึงเข้าทางด่วนผิดเด้บ่ผิด กูถูกว่าซั่น
อืม
มันพาไปทางพุ่นน่ะดามึงบอกให้เจ๊ฟังเบิ่งมันยังมาเถียงหนูอีกแม่เจ๊มันพาหนูสิมันลงไปขุดหอยพุ่นแหม
อืม
มันยังบ่ทันตื่น มันยังบ่ทันตื่นนะคะ โอ้ยตำกล้วยยั่วๆนะคะแซ่บๆเด้อค่ะ โอ้ยมันมีในนำตัวเจ๊
อือหือ
เอ้ยมันมีในนำแหมป๊าดอันนี้ติเขาเอิ้นกล้วยตานีเอ๊ะมันคือจั่งมีขายในตลาดเอเชียนะเขามาเฮ็ดหยังนั่นน่ะฝรั่งมากินติ
บ่แม่นเขาเอิ้นกล้วยอิหยังวะ เขาเอิ้นกล้วย
กล้วยตานีเด้เจ๊อันนี้จ้า
ไหนบ่นี่นะ
จ้ากล้วยนี่เอาเอาไปย่างเด้อเจ๊เด้อแซ่บเออแม่นบ่ดาเวิงอันกล้วยนี่ใช่ไหมที่เขาไปเอ่อที่มันใกล้สุกที่เขาไปย่างขายแถวบ้านเราอะพูดแล้วไทยแถวบ้านเราอะ
โอเค
<laughs> No กล้วยนี้นะไม่ใช่เหรอเวิง